บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสสลามุอะลานบีมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับที่ติดตามคลังปัญญาชวนคิดในช่วงเช้าหลังละหมาดซุบฮีนะครับเราละหมาดซุบฮีกันเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็มาละหมาดเสร็จแล้วก็มานั่งฟังคลิปสั้นวันนี้วันจันทร์เริ่มทำงานต้องไปต่อสู้นะครับผจญภัยกับชีวิตทั่วๆไปแต่สำหรับผู้ศรัทธาอย่างพวกเราอย่างที่บอกนะครับพี่น้องเราอยู่ในช่วงสิบวันสุดท้ายนะครับวันนี้เป็นตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบแปดอยู่ในวันจันทร์ที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่รอมฎอนแล้วนะครับพี่น้องเหลือเวลาอีกนิดเดียวนิดเดียวจริงๆอดทนกันอีกนิดนึงญิฮาดกันอีกนิดนึงพี่น้องสิบคืนสุดท้ายนี่ญิฮาดกันอีกนิดนึงถึงจะทำงานก็ตามทีกลับมาก็ การญิฮาดออกไปทำงานเหน็ดเหนื่อยอากาศร้อนนั่นก็คือการญิฮาด พี่น้องการเอติกาฟข้อที่ผมจะคุยในวันนี้การเอติกาฟคืออะไรครับก็คือการที่เอาชีวิตของเราร่างกายและจิตใจเราและตัวของ ไปอยู่ในมัสยิดตลอดระยะเวลาสิบวัน รอมฎอน นะแต่นี่มัน ไม่ไม่สิบวันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะสิบวันอาจจะเลยมาก็แล้วเพราะท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับตลอดระยะเวลาทุกเดือนรอมฎอนท่านจะเข้าอยู่ในมัสยิดนะครับพร้อมทั้งเอาให้ภรรยาของ ใครเข้าไปด้วยทุกคนเพราะนั้นผู้หญิงก็ เห็นไหมครับ ไปกับสามีก็อยู่คนละมุมหรือว่าจะเข้าไปโดยที่สามีอนุญาตให้เข้าไปก็ได้และการเข้าไปมันก็มีแบบสมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์แบบไม่สมบูรณ์ยังไงครับแบบไม่สมบูรณ์ก็มีเยอะฮะมีเยอะก็คือเข้าไปเฉพาะกลางคืนกลางวันก็ออกไปทำงานไอ้อย่างเงี้ยไม่สมบูรณ์นะครับก็ยังดีเพราะกลางคืนได้ไปอ่านกุรอานได้ไปละหมาดได้ไป ไป ถึง ไปซิกรุลลอฮ์ต่างๆแต่ถ้าสมบูรณ์ ระยะเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงไปไหนไม่ได้เลยครับอยู่ในมัสยิด กินข้าวเสร็จก็เข้าไปเข้าห้องน้ำก็อยู่ในมัสยิดนะครับ ทำไมท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยนะครับท่านหญิงไอชา ผมท่านนบีก็เอาหัวโผล่ออกไปนอกมัสยิดสระผมให้เลยนะครับเช่นเดียวก็ไม่ถึงขั้นนั้น นะครับเดินออกมาทานข้าวกลับก็ไปห้องน้ำอยู่นอกมัสยิดก็ออกไปห้องน้ำแล้วก็กลับเข้ามา นี่คือการอิติกาฟนะครับคือการลำลึกนั่งซิกเก็ตหัวใจก็ไม่ได้ไปไหนเลยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนี่คือเรื่องยากที่สุดอย่างหนึ่งบางคนบอกว่าอิติกาฟสบายยากพี่น้องแล้วทำกันน้อยมาก นะครับทำกันน้อยมากครับเพราะคนมีงานทำต้องไปทำงานต้องอย่างนั้นนี้ก็โอเคไม่เป็นไรแต่ก็ยังมีคนทำให้เราเห็นนะครับบางหลายมัสยิดเปิดเพื่อให้มีการเอียติกาฟมัสยิดบ้านอากาซัตของเราก็เปิดให้มีการเอียติกาฟเช่นเดียวกัน นะครับนะฮะเพราะฉะนั้น แต่ว่าในมัสยิดของเราก็หลายคนเอียติกาฟเฉพาะกลางคืนนะครับก็ยังดีฮะยังดีเป็นการฝึกนะครับผมเองก็ตั้งใจอยู่เหมือนกันว่าแต่ก็ยังทำได้ไม่เยอะเคยทำได้บ้างนะครับและแต่ก็ไม่ได้ทุกวันนะฮะไม่ได้ไม่ได้สิบวันอย่างอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับพี่น้องแต่ว่าอินชาอัลลอฮ์ก็พยายามอยู่เหมือนกันเพราะคิดว่าบางที เราชีวิตของเราเนี่ยนะครับพี่น้องจะมีโอกาสได้อยู่ใกล้อัลลอฮ์และได้รับผลบุญอย่างมหาศาลเนี่ยก็มีเดือนเดียวคือในเดือนรอมฎอนแล้วเราก็พยายามเพราะเราไม่รู้ว่าต่อต่อไปเราจะมีโอกาสได้อยู่หรือไม่ถึงอาจจะมีชีวิตอยู่อาจจะป่วยนะครับไม่สามารถที่จะมาทำภารกิจเช่นนี้ได้ดังนั้นนะครับดังนั้นพี่น้องครับการเอติกาฟบอกเลยว่าถ้าใครสามารถทำได้ใครสามารถทำได้พี่น้องทำเลยถ้าพี่น้องไม่สามารถทำได้ก็ลองดูกลางคืนนะครับโดยเฉพาะค่ำยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้าพี่น้องลองดูนะครับลองดูอ่านกุรอานละหมาดนะครับแล้วก็ซิกรุลลอฮ์แล้วพอละหมาดซุบฮีเสร็จก็กลับบ้านอาบน้ำก็ลองดูได้นะครับใครทำได้เต็มเต็มพิกัดเลยเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็อยากให้ทำนะครับก็ขอฝากบอกพี่น้องแล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อเพื่อใครจะทำได้ก็จะเท่ากับว่าเราได้บอกให้เขานะครับได้มีผลบุญอย่างเต็มที่ในเดือนรอมฎอนปีนี้วันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิดายะห์สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์